สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับใครที่ชอบเล่นเกม Roblox นะคะ ก็วันนี้ในมือถือสามารถเล่นได้แล้วนะคะ อย่างแรกนะคะ ให้เราเข้า Play Store นั่นเองค่ะ ถ้าสมมติใครชอบเล่นเกม Roblox ก็ให้พิมพ์คำว่า Roblox นั่นเองนะคะ ก็อันแรกเลยค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ อันแรกเลยนะคะ นี่อันนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วก็ กดอันนี้นะคะ คือมันเล่นได้นะคะ ก็รอโหลดสักนิดหน่อย เดี๋ยวลองดูก่อนนะคะ ก็ อาจจะลองเล่นให้ดูสักนิดหน่อยละกันเนาะ แต่ อย่างที่อาจจะไม่เล่นนะคะ อันที่เราชอบนะคะ อันนี้ค่ะทำพิซซ่านั่นเองนะคะ ก็ต้องรอมันโหลดด้วยเนาะ แต่อาจจะไม่ได้เล่นให้ดูแล้วเนาะ รอโหลดสักนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวมันก็จะมา นี่ค่ะก็ อันนี้เล่นได้เหมือนในคอมเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ อย่าลืมลองโหลดเล่นกันดูค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมัดหมี่ทำคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ